พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ไม่ใช่สิ่งที่เราสมควรได้รับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับก็คงจะเป็นภาพเดิมๆนะครับคล้ายๆเหตุการณ์เดิมๆที่เคยเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกต่อชีวิตของคนยูดาห์ต่อชีวิตของชาวยิวนะครับแม้ว่าพวกเขาจะได้รับการลงโทษเพราะพวกเขานั้นเหมือนกับได้ยั่วยุให้พระเจ้าทรงพระพิโรธและเทการพิพากษามาต่อพวกเขาในแผ่นดินเกิดของพวกเขาซึ่งเขาถูกขับไล่คือไม่สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีได้ในแผ่นดินของตนเองมีคนกลุ่มใหญ่ชาวยิวกลุ่มใหญ่ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยที่บาบิโลน ชาวยิวกลุ่มเล็กน้อยที่เหลือกระจัดกระจายหลบหนีซ่อนตามที่ต่างๆได้กลับมายังยูดาห์เพื่อที่จะรวบรวมกำลังกันแต่ปรากฏว่าเขาก็ได้มีการสังหารเกดาลียาซึ่งเป็นผู้ว่าราชการที่ชาวบาบิโลนตั้งไว้ให้ดูแลที่ยูดาห์เหตุการณ์เลวร้ายก็เกิดขึ้นหนักอีกนะครับเขาก็กลัวว่าชาวบาบิโลนจะมาจัดการกับพวกเขา แม้ว่าพระเจ้าสั่งว่าอย่าไปกลัวให้เจ้าตั้งรกรากอยู่ในแผ่นดินของเจ้าถ้าใครยังอยู่ในยูดาห์ต่อไปจะได้รับการช่วยให้รอดแต่เขาไม่ฟังพระคำของพระเจ้าเขาได้เตลิดหนีออกจากแผ่นดินยูดาห์อพยพไปอยู่ที่อียิปต์โดยหวังว่าเขาจะพ้นจากเงื้อมมือของบาบิโลนและก็ปลอดภัยในอียิปต์ แต่สิ่งที่น่าสมเพชได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวยิวที่มักกบฏเหล่านี้ในพระคัมภีร์บอกว่าเขาได้ทิ้งพระเจ้าได้หันไปเริ่มต้นเลียนแบบชาวบ้านชาวเมืองในอียิปต์โดยการไปนับถือรูปเคารพถวายเครื่องบูชาแก่เทพต่างๆที่นั่นถวายเครื่องบูชาเครื่องหอมแก่เจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์ซึ่งพวกเขาดำเนินชีวิตแบบนี้มันเลวร้ายหนักพอๆกับตอนที่ตัวเขาเองบรรพบุรุษของพวกเขาที่อยู่ในยูดาห์ได้กระทำกันได้กบฏต่อพระเจ้าและไม่เชื่อฟังพระเจ้า คุณผู้ฟังครับจึงหวังว่าพระวจนธรรมที่เราจะได้อ่านร่วมกันในวันนี้จะศึกษาร่วมกันในวันนี้จะช่วยเตือนสติเราทั้งหลายได้นะครับว่าอย่ากระทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้กล่าวยกโทษให้กับหญิงล่วงประเวณีคนนั้นที่พวกธรรมาจารย์พวกฟาริสีนำมาให้พระเยซูพิพากษาลงโทษฐานล่วงประเวณีพระเยซูยืดพระกายขึ้นตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยพวกเขาไปไหนหมดไม่มีใครเอาโทษเธอหรือ นางทูลว่าท่านเจ้าข้าไม่มีใครเลย แล้วพระเยซูตรัสว่า เราก็ไม่เอาโทษเหมือนกันจงไปเถิดและจากนี้ไปอย่าทำบาปอีก ขอบคุณพระเจ้านะครับเมื่อเราได้รับการอภัยโทษจากพระเจ้าแล้วเราจะไม่จมดิ่งลงไปกลับทำความผิดบาปซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนกับเป็นการยั่วยุพระเจ้าดังที่ชาวยิวเหล่านี้ได้กระทำกันนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้มีอยู่2ตอนนะครับอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 44 ข้อ 1 ถึงข้อ 14 และพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 45 ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 44 ข้อ 1 ถึงข้อ 14 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ประนามความดื้อดึงจะนับถือรูปเคารพ พระวจนะมายังเยเรมีเกี่ยวกับพวกยิวที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ที่มิกดล ทาปานเหต เมมฟิส และในแผ่นดินปัทโรสว่า พระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า พวกเจ้าได้เห็นเหตุร้ายทั้งสิ้นที่เรานำมาเหนือกรุงเยรูซาเล็ม และเหนือทุกเมืองของยูดาห์ ดูสิ วันนี้เมืองเหล่านั้นก็ถูกทิ้งร้างไม่มีใครอาศัยอยู่ เพราะความอธรรมซึ่งพวกเขาได้กระทำได้ยั่วยุเราให้โกรธ ด้วยการที่พวกเขาไปเผาเครื่องหอมและปรนนิบัติพระอื่นๆซึ่งเขาไม่รู้จัก ไม่ว่าเขาเองหรือพวกเจ้าหรือบรรพบุรุษของเจ้า อย่างไรก็ดี เราได้ใช้บรรดาผู้รับใช้ของเรา คือพวกผู้เผยพระวจนะ มายังเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่ากล่าวว่า ขออย่าทำสิ่งที่น่ารังเกียจซึ่งเราเกลียดชังนี้เลย แต่พวกเขาก็ไม่ฟังหรือเงี่ยหูฟัง โดยหันจากความชั่วร้ายของเขา และไม่เผาเครื่องหอมบูชาแก่พระอื่น ดังนั้น เราจึงได้เทความโกรธและความกริ้วของเราออกให้พุ่งขึ้นในเมืองต่างๆของยูดาห์ และตามถนนหนทางของกรุงเยรูซาเล็ม และเมืองเหล่านั้นก็กลายเป็นที่ทิ้งร้างและร้างเปล่าอย่างทุกวันนี้ และบัดนี้พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ทำไมพวกเจ้าจึงทำความชั่วร้ายนี้แก่ตัวเจ้าเอง และตัดเอาผู้ชายผู้หญิงทั้งทารกและเด็กออกเสียจากท่ามกลางยูดาห์ จนไม่มีคนเหลือไว้แก่เจ้าเลย ทำไมพวกเจ้าจึงยั่วยุเราให้โกรธด้วยงานแห่งมือของเจ้า ด้วยการเผาเครื่องหอมแก่พระอื่นในแผ่นดินอียิปต์ที่เจ้ามาอาศัยอยู่นั้น เพื่อเจ้าจะต้องถูกตัดออกและเป็นที่สาปแช่งและตำหนิท่ามกลางบรรดาประชาชาติแห่งแผ่นดินโลก เจ้าได้ลืมความอธรรมของบรรพบุรุษของเจ้า ความอธรรมของบรรดากษัตริย์แห่งยูดาห์ ความอธรรมของบรรดามเหสีของพวกเขา ความอธรรมของพวกเจ้าเอง และความอธรรมของบรรดาภรรยาของเจ้า ซึ่งพวกเขาได้ทำในแผ่นดินยูดาห์และในถนนของกรุงเยรูซาเล็มเสียแล้วหรือ จนถึงทุกวันนี้พวกเขาก็ไม่ได้ถ่อมตัวลงหรือเกรงกลัวหรือดำเนินตามธรรมบัญญัติหรือตามกฎเกณฑ์ของเรา ซึ่งเราให้มีไว้แก่พวกเจ้า และบรรพบุรุษของเจ้า เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าแห่งอิสราเอลจึงตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ เราจะมุ่งหน้าของเราต่อสู้เจ้าด้วยหายนะ และจะตัดยูดาห์ออกเสียทั้งหมด เราจะเอาคนยูดาห์ที่เหลืออยู่ไปเสีย ผู้ซึ่งมุ่งหน้ามาที่แผ่นดินอียิปต์เพื่อจะอาศัยอยู่นั้น และพวกเขาจะถูกผลาญเสียหมด เขาจะล้มลงในแผ่นดินอียิปต์ เขาจะถูกผลาญด้วยดาบและด้วยการกันดารอาหารตั้งแต่ผู้น้อยที่สุด จนถึงผู้ใหญ่ที่สุด พวกเขาจะตายด้วยดาบ และด้วยการกันดารอาหาร และเขาจะกลายเป็นคำสาป เป็นที่น่าหวาดหวั่น เป็นคำแช่งและเป็นคำตำหนิ เราจะลงโทษคนเหล่านั้นผู้อาศัยอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ ดังที่เราลงโทษกรุงเยรูซาเล็มด้วยดาบ ด้วยการกันดารอาหารและด้วยโรคระบาด จนคนยูดาห์ที่เหลืออยู่ ผู้ซึ่งมาอาศัยในแผ่นดินอียิปต์นั้นจะไม่รอดพ้นหรือเหลือกลับไปยังแผ่นดินยูดาห์ที่ซึ่งเขาปรารถนาจะกลับไปอาศัยอยู่ เพราะว่าเขาจะไม่ได้กลับไป นอกจากผู้ลี้ภัยบางคน จบพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 44 ข้อ 1 ถึงข้อ 14 คุณผู้ฟังครับและในพระธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งนะครับที่ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้นะครับอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 45 ข้อ 1 ถึงข้อ 5 นะครับซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คำปลอบโยนสำหรับบารุก ถ้อยคำซึ่งเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะกล่าวแก่บารุกบุตรเนริยาเมื่อเขาเขียนถ้อยคำเหล่านี้ลงในหนังสือตามคำบอกของเยเรมี ในปีที่ 4 แห่งรัชกาลเยโฮยาคิม โอรสของโยซียากษัตริย์แห่งยูดาห์ว่า บารุกเอ๋ย พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสกับท่านดังนี้ว่า เจ้าว่าวิบัติแก่ข้าเพราะพระยาเวห์ทรงเพิ่มความทุกข์เข้าในความเจ็บของข้า ข้าเหน็ดเหนื่อยด้วยการคร่ำครวญของข้า ข้าไม่พบความสงบเลย พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เจ้าจงบอกเขาว่า นี่แน่ สิ่งใดที่เราก่อสร้างขึ้นเราจะทำลายลง และสิ่งใดที่เราได้ปลูกเราจะถอนออกคือแผ่นดินทั้งหมด และเจ้าจะหาสิ่งใหญ่โตเพื่อตัวเองหรือ อย่าหามันเลยเพราะพระยาเวห์ตรัสว่า นี่แน่ เราจะนำเหตุร้ายมาเหนือมนุษย์ทั้งสิ้น แต่เราจะให้ชีวิตของเจ้าแก่เจ้าเป็นบำเหน็จแห่งการสงครามในทุกสถานที่ที่เจ้าจะไป จบพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 45 ข้อ 1 ถึงข้อ 5 คุณผู้ฟังครับพระวจนะของพระเจ้าได้ตรัสผ่านเยเรมีย์มายังพวกยิวทั้งหลายที่อพยพไปอยู่ในอียิปต์คือพวกเขาหนีจากแผ่นดินยูดาห์ไปที่อียิปต์นะครับโดยกระจัดกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆในประเทศอียิปต์นะครับ พระเจ้าได้ทรงเกริ่นนำคำเตือนของพระองค์แก่พวกยิวมักกบฏที่พากันหนีไปในอียิปต์โดยเตือนความจำพวกเขาว่า พระองค์ได้พิพากษาเยรูซาเล็มและเมืองอื่นๆของยูดาห์อย่างไร จนถึงวันนี้เมืองนั้นก็ยังรกร้างและไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เหมือนเดิมพวกเขาจำกันได้ไหม สาเหตุหลักของการพิพากษาของพระเจ้าที่ตกมาอย่างพวกเขานั้นก็เพราะว่าความชั่วอันใหญ่หลวงของพวกเขาซึ่งได้ยั่วยุพระพิโรธของพระเจ้าด้วยการนับถือรูปเคารพพระต่างด้าวของพวกเขา ยูดาห์ได้หันไปติดตามพระอื่นๆที่เป็นรูปเคารพ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการฝ่าฝืนพระบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าโดยตรงนะครับ แม้ว่าความชั่วช้าความบาปของยูดาห์จะปรากฏชัดขนาดนั้น พระเจ้าก็ยังทรงใช้ผู้เผยพระวจนะหลายต่อหลายคนมาเตือนพวกเขาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับความน่าสะอิดสะเอียนของการนับถือรูปเคารพซึ่งพระเจ้าทรงเกลียดชัง การตักเตือนเหล่านี้เป็นภาพของความเมตตาความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่เตือนพวกเขาให้ระวังและให้หยุดในการดำเนินชีวิตแบบนั้น ซึ่งพระองค์ได้ทรงตักเตือนพวกเขานานแล้วก่อนที่พระองค์จะทรงพิพากษาพวกเขา พระเจ้าได้ทรงตักเตือนเขาด้วยความรักด้วยความอดทนให้หันเสียจากความบาปผิดของพวกเขา ทั้งๆที่พระเจ้าได้ทรงเตือนพวกเขาด้วยความรักด้วยความเมตตา แต่พวกยิวก็เมินเฉยต่อคำตักเตือนเหล่านั้นและก็ยังคงดำเนินต่อไปในการนับถือรูปเคารพที่ตัวเองชื่นชอบนั้นต่อไป ซึ่งหลังจากคำตักเตือนอันยาวนานนั้นพระเจ้าก็ได้ทรงระบายพระพิโรธของพระองค์ลงมาต่อสู้แผ่นดินยูดาห์และเยรูซาเล็มนครหลวง อย่างที่พวกยิวในอียิปต์ตอนนี้ทราบกันดี ยูดาห์และเยรูซาเล็มก็ยังรกร้างอยู่เหมือนเดิมจนถึงเวลานั้น และขณะนี้พระเจ้าก็ทรงเตือนความจำเขาอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมการพิพากษาอย่างรุนแรงดังกล่าวจึงบังเกิดขึ้นกับแผ่นดินของพวกเขา พระเจ้าได้ตรัสถามบรรดาชาวยิวมักกบฏที่หลงไปนับถือรูปเคารพในอียิปต์ว่า ทำไมพวกเขาจึงดำเนินชีวิตในความบาปของตนต่อไป เพราะว่าการที่เขาดำเนินชีวิตในความบาปแบบนั้นจะเป็นการนำการพิพากษาหนักเพิ่มเติมจากพระเจ้ามาสู่ตัวเขาเองในอียิปต์นั้นด้วย การพิพากษานั้นจะเกิดขึ้นกับบรรดาพวกผู้หญิงและเด็กๆของยูดาห์ที่บิดามารดาที่สามีของพวกเขามักกบฏ เมื่อทุกอย่างจบสิ้นลงในที่สุดพวกเขาก็จะไม่เหลือชีวิตอยู่รอดเลยแม้แต่สักคนเดียวนะครับ สาเหตุแห่งพระพิโรธเพิ่มเติมของพระเจ้าก็คือว่าการนับถือรูปเคารพชาวยิวยังคงไม่เลิกวิสัยนั้นยังคงดำเนินต่อไปแม้ว่าจะย้ายจะอพยพมาอยู่ที่อียิปต์แล้วเขาก็ยังดำเนินชีวิตในการนับถือรูปเคารพตามคนอียิปต์ต่อไป ดังนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าพวกเขาจะกลายเป็นคำสาปแช่งและเป็นคำนินทาของประชาชาติทั้งหลายในแผ่นดินโลกซึ่งประชาชาติทั้งหลายก็อาจจะนินทาดูหมิ่นชาวยิวอย่างนี้นะครับว่าดูสิพวกยิวโง่เง่าเหล่านั้นไม่เคยเข็ดหลาบสักที เขาได้รับโทษจากพระเจ้าซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายศตวรรษเพราะความโง่เง่าของเขาในการไม่เชื่อฟังพระเจ้าในการไปติดตามรูปเคารพอะไรอย่างเนี้ยนะครับซึ่งเป็นคำที่รุนแรงมากที่จะเกิดกับพวกเขา ถ้าหากว่าเขายังไม่เลิกกบฏยังไม่เลิกนับถือรูปเคารพต่อไป และพระเจ้าก็ยังทรงเตือนความจำเกี่ยวกับความผิดบาปของเพื่อนบ้านของเขาที่อยู่ในยูดาห์ที่ไปเล่นชู้ฝ่ายวิญญาณและฝ่ายร่างกายในยูดาห์พวกเขาได้เข้าส่วนในการนมัสการถวายบูชารูปเคารพต่างๆแม้กระทั่งตามถนนสายสำคัญต่างๆของเยรูซาเล็มพวกเขาได้เล่นชู้ฝ่ายร่างกายและได้เล่นชู้ฝ่ายจิตวิญญาณโดยการล่วงประเวณีกับพระต่างๆของชาวต่างชาติ คุณผู้ฟังครับถึงแม้ว่าตอนนี้ชาวยิวมักกบฏที่เหลือน้อยนั้นเขาได้หนีจากแผ่นดินยูดาห์อพยพเข้ามาในอียิปต์เขาเข้าใจว่าเขาได้หนีพ้นจากอำนาจเงื้อมมือของบาบิโลนมาได้แล้วเขาจึงสบายใจพวกเขาก็เลยไม่ถ่อมใจต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าพวกเขาไม่มีความเกรงกลัวพระเจ้าเลยและนอกจากนี้พวกเขาก็ยังเพิกเฉยต่อพระบัญญัติของพระเจ้าและพระบัญชาต่างๆที่เขาได้รับมานั้นอาจจะพูดอย่างสรุปได้ก็คือว่าพวกยิวเพิกเฉยปฏิเสธและไม่เชื่อฟังพระเจ้าและไม่มีการกลับใจ ดังนั้นพระเจ้าจึงเตือนชาวยิวที่อพยพมาในอียิปต์ในครั้งนี้ว่าพระองค์จะตั้งพระพักตร์ของพระองค์ต่อสู้พวกเขาอีกเพื่อที่จะลงโทษพวกเขาและจะทำลายพวกเขาให้สิ้นซากไม่มีโอกาสจะได้กลับไปยังแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขาอีกเลยเพราะพวกเขาจะถูกทำลายจนหมดสิ้นไม่มีเหลือเลยนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันที่ได้อธิบายสรุปในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับซึ่งมีใจความว่า เมื่อกลับไปอยู่ที่อียิปต์ เหล่าประชากรจากยูเดีย ดูกระเหี้ยนกระหือรือที่จะทำตัวให้กลมกลืนกับเขา และไม่นานนักพวกเขาก็ไปกราบไหว้รูปเคารพด้วยพฤติกรรมที่น่ารังเกียจและหน้าด้านมากๆคนแย่ๆพวกนั้นไม่ฟังพระเจ้าเลย พวกเขาเทเครื่องดื่มถวายบูชา แด่เจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์ และก็ไปทำขนมพิมพ์รูปของนางเจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์มาถวายเพื่อที่จะให้เจ้าแม่ประทับใจ แม้ว่าพฤติกรรมของเขาจะเลวร้ายเพียงใด แต่ในความรู้สึกของคนยุคใหม่อย่างพวกเรา การพิพากษาของพระเจ้าในเรื่องนี้ก็เกือบจะน่ารังเกียจพอๆกันใช่ไหมครับ เราคงไม่สบายใจเลยเกี่ยวกับแนวความคิดที่ว่าพระเจ้าจะลงโทษอย่างหนักแก่พวกเขาทุกคน โดยยังไม่ต้องเอ่ยถึงดาบความอดอยากและโรคระบาด ซึ่งผู้เขียนบทสำรวจและใคร่ครวญในวันนี้นะครับท่านได้เปิดใจบอกว่า เมื่อท่านได้อ่านพระคำของพระเจ้าในวันนี้ไปแล้ว ท่านก็ส่งข้อความไปบอกเพื่อนสนิทของท่านว่า พระเจ้าตรัสว่า เราจะนำเหตุร้ายมาเหนือมนุษย์ทั้งสิ้น ซึ่งผู้เขียนในตอนนี้ท่านได้บอกเพื่อนของท่านว่าเพื่อนช่วยเราหน่อย ถ้าเป็นอย่างเนี้ย เราจะเขียนคู่มือการเฝ้าเดี่ยวเพื่อเป็นการหนุนใจในเรื่องนี้ได้อย่างไร แต่ว่าในอีก 2-3 นาทีต่อมาเพื่อนคนที่ท่านส่งข้อความไปถามนั้นก็ตอบกลับมาว่า เพื่อนเอ๋ย หายนะจากความผิดบาปต่างๆเนี่ย เราเองสมควรจะโดนสมควรจะได้รับโทษไม่ใช่เหรอ คุณผู้ฟังครับ จากเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่เตือนสติเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้นพระองค์ทรงอดทนนานและพระองค์ทรงประทานพระกรุณาให้แก่เรามานานขนาดไหนแล้ว ดังนั้นเมื่อเราต้องพบเรื่องพระพิโรธของพระเจ้าในพระคัมภีร์ เราก็ต้องเข้าใจไว้เลยว่าพระพิโรธของพระเจ้านั้นชอบธรรมยุติธรรมและเป็นสิ่งที่เราสมควรที่จะได้รับ เหมือนกับในพระธรรมโรมบทที่6ข้อ23ที่กล่าวว่า ค่าจ้างของความบาปคือความตาย ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกตกใจ มันก็น่าจะเป็นเพราะว่าพระองค์ทรงกลั้นพระทัยมานานมากแล้ว และพระองค์ก็ไม่เคยที่จะหยุดสำแดงพระเมตตาแก่พวกเราเลยนะครับ คุณผู้ฟังครับ องค์พระผู้เป็นเจ้ามิได้ทรงกระทำแก่เราตามความบาปของเรา หรือมิได้ตอบสนองเราตามความชั่วของเรา ความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ก็ใหญ่ยิ่งเท่านั้น ตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าใด พระองค์ทรงปลดการละเมิดไปไกลจากเราเท่านั้นแต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่พระเจ้ารอคอยเราจะกลับมาหาพระองค์ช้านานเนิ่นนานแล้วเราไม่ยอมกลับใจและยังเตลิดออกไปกระทำชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้า ดังนั้นจึงนับว่าเป็นสิ่งที่สมควรที่มนุษย์จะต้องพบกับพระพิโรธของพระเจ้าได้รับหายนะในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำเพราะไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้า คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
เชิญท่านทั้งหลายทั้งหญิงและชายเข้ามาเถิด ดื่มน้ำทิพย์ประเสริฐไม่เสียอะไร ท่านผู้ใด มีความกระหายให้ผู้นั้นมารับประทานน้ำแห่งวิญญาณจากองค์พระเยซูแต่ผู้เดียว เชิญผู้เหนื่อยกายลำบากทั้งหลายจงรีบมา ขอเชิญปวงประชาพักเหนื่อยเปรมปรีท่านอยากมีใจอ่อนสุภาพจงเรียนรู้จากพระเยซูผู้ทรงเป็นครูและเป็นผู้ไถ่ความบาปของเรา ความสุขสราญพระเจ้าประทานผู้วางใจ เหนือความสุขใดๆที่ในโลกาเชิญประชาผู้ที่กระหายให้ผู้นั้นรีบเร่งเร็วพลันน้อมกายชีวันศรัทธาทูลของพระเยซู